ไขควงไฟฟ้าราคาโคตรถูก ผมอยากจะแนะนำเลยสำหรับคนที่ชอบงาน DIY ซ่อมจิปาถะทั่วไป มันมีอยู่ 2 ราคานะทุกคน ราคา 126 บาท แล้วก็ 231 บาท ของแถมจะไม่เหมือนกันนะครับ ปกติเนี่ยผมจะทำการซ่อมปัตเตอร์เลียน หรือแกะปัตเตอร์เลียนเนี่ยจะใช้เวลานานมากเลยนะครับ กว่าจะขันออกได้แต่ละชิ้น ผมก็เลยไปเจอไขควงไฟฟ้า ซึ่งราคามันถูก ผมก็เลยสั่งมาดูนะครับ พอลองทดสอบใช้ดูถือว่าว้าวมากครับ ประหยัดเวลาได้เยอะเลย สะดวกพกพาง่าย กระชับมือใช้งานได้ดี แถมเจ้าตัวนี้ยังสามารถปรับเปลี่ยนทิศทางการจับได้ด้วยนะครับ แบบนี้เลยมันจะมีปุ่มให้กดนะทุกคนนะ สามารถหมุนแล้วปรับเปลี่ยนการจับแบบนี้ได้เลยนะครับ หรือจะจับแบบตรง หรือจะจับแบบนี้นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามที่เราต้องการเลย ดีแล้วก็สะดวกมากเลยนะครับ พิกัดสินค้าอยู่ description ด้านล่าง หรือตรงคอมเมนต์นะครับ สามารถกดเข้าไปสั่งซื้อ มันจะเด้งไปแอปส้มนะทุกคน หรือแอป Shopee นะครับ แนะนำเลย ผมว่าสั่งในแอปนี้ปลอดภัยสุดแล้ว ถ้าของมีปัญหาหรือชำรุดเราสามารถส่งเคลมได้สำหรับคนที่สนใจนะครับ ก็แนะนำเลยนะ ตรงลิงก์ด้านล่างเข้าไปสั่งซื้อได้ครับ